คุณเคยตกหลุมรักใครสักคน ที่เธอกำลังเดินผ่านมาทางคุณไหม ในใจคุณก็คิดว่า เธอคงจะเดินผ่านไป เหมือนใครๆที่ผ่านมาแหละ แต่กลับบังเอิญ เธอเข้ามาทัก คุณกับเธอเลยรู้จักกัน และนี่ก็เป็นความสุข เป็นรอยยิ้มที่ปริ่มล้นของคุณ จนแสดงอาการ ที่ดูออกจะประหม่าเล็กน้อย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นและจากลา ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที เมื่อเธอยิ้มให้คุณ หันหลัง แล้วเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงภาพจำชายใจบางช้ำๆ ตกหลุมรักและอกหัก เพียงเจอเธอแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าวันนี้ คุณมีโอกาส กลับมาเจอเธออีกครั้งล่ะ คุณจะรู้สึกอะไร คุณมีอะไรจะบอกกับเธอไหม แล้วคุณจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณเก่ง
วันนี้อย่างใดนะครับ ปากันออกบ้านมาฝนตกฝนซึ้งบลึกตึกตักบ่ได้เตรียมอย่างมาสักอย่าง ตั้งหีบกันขนาดโอ้โหเยอะเนี่ย งงไปหมดแล้วพี่
มาได้มาได้มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันมีความตื่นเต้นวันนี้ผมตื่นเต้นมาก
ไอ้ ตีอะไรครับตื่นเต้นกันอย่าง
เออ ก็ อารมณ์มันเหมือนประมาณแบบว่ามีโอกาสจะเจอคนที่เราเคยฮักเมาป่ะน่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลย
อะไร อะไรมีไข่มามีไข่มาละ
<laughs> ย้อนความไปเมื่อ5 ปีที่แล้ว ผมไป ฮักเมา สถานที่หนึ่งสถานที่บนดอยแหลม
โอ นึกว่าสาว
<laughs> เพราะรุ่นนี้ผมมีแล้วก็หา เมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นจุดกางเต๊นท์จุดชมวิว
ครับ
เปิ้นคือชื่อว่าเยะโบ
อ๋อยะโบ
นะ ซึ่ง นะผมตกหลุมรักที่นี่เลยเป็นที่แรกเลยของดอยแหลมนะ
อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นการเจอกันแค่เตื้อเดียวปีเดียว แล้วหลังจากนั้นมาเพื่อน
ฮะ
ก็ปิดตัวไปเหรอ
อ
ก็เลยืมีโอกาสได้เจอกันแหมเลย
ม โอ้ผม
แม่หลวงสา
ครับ
ส่งเสียงมาว่า เปิดแล้วเนอะ
อ่า
เปิดอัญญโบแล้วนะ
อ่า
ใครที่สนใจก็ ขึ้นมานอนได้เนอะหัวละ100อีหรอ
หัวละร้อย
เออหัวละ100นะผมก็เลยโอ้โห
โอ้
พอได้ยินปุ๊บนี่แบบหูพึ่งเลยมาเลยจวนครูเก่งเลยไปครูเก่งนี่นะ
มาเลย <laughs> โอ้โห
ฝนตกฝนซี่ฝนซึ้งอย่างไรว่าไป
นั่นน่ะนั่นน่ะผมก็ว่านั่นน่ะ
นะ กับการที่เขาจะ จ่ายเงินแค่หลักร้อยอ่ะ
อ่าครับครับ
แล้วได้ความรู้สึกที่ว่าเป็นเจ้าของม่อนดอยทั้งม่อนเนี่ย
โอ
โอ้อันนี้นี่เป็นอย่างที่แบบว่า
้
Amazing มากเลยนะกับสถานที่นี้นะ
เนาะ
คุณเก่งก็ยังไม่เคยมาเจ้าเนาะ
ยังครับยังพี่
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า อันนี้อาจจะเป็นรักแรกพบของครูเก่ง
เอ้ยอย่า
เหมือนกัน กับที่ผมเคยพักเมาเพื่อนที่นี่เหมือนกัน
อ้าวโหต้องไปดูละ
ต้องอันนี้ต้องเลยอันนี้ต้องเลย
<laughs> เอ้ยต้องดูละนะ
ยะโบตั้งอยู่ระหว่างหมู่บ้านดอยแหลมและหน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่กกจากบ้านดอยแหลมขับรถขึ้นไปอีกราว1 กิโลเมตรสังเกตป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านซ้ายมือเจอแล้วก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ จุดกางเต๊นท์ยะโบเป็นเนิน slope กว้าง2ระดับมี1อาคารรองรับสำหรับท่านที่เต็นท์ไม่เอื้อต่อฤดูฝน มีห้องน้ำในอาคาร2ห้องด้านข้างจุดกางเต๊นท์อีก3ห้องและอีก1ห้องครัว สำหรับจัดเตรียมหุงหาเมนูต่างๆที่เราต้องเตรียมวัตถุดิบมากันเอง ยะโบเป็นจุดกางเต๊นท์ที่มี location เป็นม่อนดอยสูงอยู่เหนือกว่าหมู่บ้านดอยแหลมขึ้นไป จึงสามารถมองเห็นหมู่บ้านเรียงรายตามไหล่เขา นับเป็นภาพประทับใจแรกของใครหลายๆคนเลยทีเดียวล่ะภาพบรรยากาศทิวเขาน้อยใหญ่เผยโฉมล้อกับแสงอาทิตย์ยามเย็น บรรยากาศแสงไฟงดงามในตัวเมืองอำเภอฝางแม่อายและชัยปราการในยามอาทิตย์ลับขอบฟ้า หากนี่ยังไม่หนำใจพรุ่งนี้ยังมีทะเลหมอกให้ได้ลุ้นอีกนะ
โย
โว้
อู้
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครั
โอ้โห
บ
ไปไหน
สุดยอด
เจ้านี้ครูเก่ง
สวยงาม
อันนี้เป็นนั้นบรรยากาศหน้าเต็นท์ครูเก่งเนาะ
หูย
คืนนี้คือเฮาก่อนกลางไฟชีดอยู่
ครับผม
เพราะฝนตกแรง
ออกหมดแล้ว
อันนี้เขาออกเพื่อการแบบว่าถ่ายภาพโดยเฉพาะ
นี่ไงมาเจอแบบนี้ไง
โอ้โหบรรยากาศแบบว่าฟินมาก
ฮ่าฮ่า สวยงามพี่โอ
สวยงามสวยงาม้ ขอแอบร่วมเฟรมสักหน่อยเนาะ
เอ้ย
เฮ้ย
มา
มาเนาะ
มันต้องมีนะ
เนี่ยแล้วผมจะบอกข่าวดีครูเก่งตัว
อย่างครับ
เฮาลืมชุด ดริปกาแฟ
<laughs> โอ้ย แล้วลืมอีกยังไงพี่
ก็เป็นยังเพราะว่าแต่ว่าเมื่อแรงนี่เฮาตอนที่เฮาขับรถขึ้นมาผมหันมีร้านกาแฟอยู่ข้างล่างเนี่ยเปิดใหม่
อ๋อ
ก็เดี๋ยว
แน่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 
แฮมเบิร์ตเฮาก็ไปแวะชิมกาแฟกัน
โอเคโอเคได้เลย
แต่ตอนนี้ก็คือใช้วิธีการนั่งเสพบรรยากาศไปก่อน
นี่ดื่มด่ำกับนี่ไปก่อน
เช้าเช้าเนาะฟินๆ แต่คืนนี้เฮาอันกางเต็นท์กันคนละจุดเนาะ
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ของครูเก่ง
อันนี้ผมนอนนี่
จุดนี้ ส่วนผมนี่ผมไปนอนอยู่หน้ารถตู้
นี่ โอ้โห
เป็นห่วงโคโลคุง
เฮ้ย
<laughs> กลัวโคโลคุงหาย
<laughs>
<laughs> ก็เลยไปนอนเฝ้าโคโลคุงไว้นะ
หลับสบาย
รับสบายเนาะ
มีฝน
แม้จะโดนลมโดนอย่างน้อยเนาะแต่คืนนี้เนาะ
<laughs> โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปทุลักทุเลของเรา
โอ้แต่มาเจอแบบนี้ก็สุดยอดนะ
ถ้าเจอแบบนี้ก็ตื่นเช้ามานี่ถือว่าฟินเลย
ยา
แจมแจมแจม
งามอ่ะงามงาม
งาม เดี๋ยวครูเก่งดูบรรยากาศข้างหน้าของครูเก่งเนาะ ตรงห้อมตรงหั่นเลยเนี่ยตรงนั้นนะคือจุดร้านช่างอึ่งอะ
เนี่ย
ระเบียงหมอก
อ๋อ ระเบียงหมอก
ตรงนั้นเป็นเนินของระเบียงหมอก
ยาเออมานะมาดูนี่
แล้วก็หิมตรงขวาหั่นเนาะก็เป็นนั้นของอัน ร้านชมดอย
ชมดอย
พี่นิชมดอย
อ่า
ร้าน แสงจันทร์อะไรอย่างนั้นนะ
เอ้ย
อย่างตรงนั้นนะ
ปุ้ยอยู่เกิดใกล้ๆนี่เอง
แล้วซ้ายตรงนี้นี่เป็นม่อนดอยลาง
นี่นะ
ม่อนดอยลาง ร้านกาแฟไม่หลวงฟางอาจจะมาหันนะ
มาหาครับมา
<laughs> ถูกลับตาไปหน่อยนึงแต่หันม่อนดอยลางอยู่
แต่อยู่โซนนั้นอ่ะ
โอเค
โอ้
โอ้บรรยากาศดีเช้าๆเดี๋ยวครูเข่งดูดิ ม่อมหันเหรอ วัดไล่ไปในวัดอย่างครูเข่งเนี่ยไล่ไปเนี่ยวัดแม่สาว
วันเสาร์
อันนี้วัดอันแม่สาวอันดอยแก้วเพิ่นของวัดอย่างเหรอวัดศรีดอนชัย
สีดอนชัยเหรอ อ่าฮะ
เนี่ยตรงนี้วัดศรีดอนชัย แล้วก็เลยเข้าไปหั่นก็วัดแม่สาวเนาะ
ครับเนี่ย
แล้วก็ไปตรงปุ้นก็จะเป็นวัดอัน วัดอย่างก็ที่ข้างโรงเรียนห้วยประสางอ่ะ
ครับ
ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะข้างหันเลยหั่นก็วัดอันบ้านดงปัจจะ
อ่า
เลยไปแหมน้อยนึงวัดอันศรีบุญเรือง ของตู้สร้อย
อ๋อ อ๋อ
นะ <laughs> ไอ้ลิบๆนั่นไอ้สีทองระยิบระยับนั่นมันต้องไปอ่านเนาะโหอยู่แล้ว
อ่าฮะ น่
ดอยเทพเนรมิต
น่
พระธรรมรัตนเจดีย์
โอ้ยเห็นหมดเลยแล้วเนี่ย
อันนี้เห็นหมดเลย และโซนทางฝั่งเพนี่ ที่เขาเห็นลิบๆน้อยๆนะผู้เก่ง
ครับ
อันนั้นนี่วัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอฝาง
โอ้ โห
ถ้าใครที่มีเลนส์ tele เนาะใช้ tele ซูมระยะ
ซูมได้เลย
สักเกิน300 up ขึ้นไปอ่ะจะหั
ไอ้ยา
นชัดเลยว่านั่นคือ พระสังกระจาย
โอ้
ของวัดอันเฉลิมพระเกียรติ
อัตถะ
ช่วงอันเลยม่อนปิ่นอ่ะบ้านหัวนาอย่างประมาณนั้น
ครับ โอ้
ส่วนน้องเพชรเป็นของฝางนะมั้ง
โหมันเห็นไป
แม่น
ปูนเลยนะเนาะ
เดี๋ยวเราดูฝั่งทางนี้ อันนี้เป็นภูเขาทิวเขาบ้านเฮา อันนี้โซนตรงนี้นี่เป็นโซน
อ่า
ที่ผมกำลังจะไปทริป อย่างก็บ้านห้วยเกิดท
เกิด
ริปที่จะไปนะ
กำลังจะไป
<laughs> กำลังจะไป แต่ผมรู้นะว่าคลิปนี้จะถูกนำเสนอตอนไหนเข้าหมูไง <laughs> แต่ว่าทริปนี้เกิดขึ้นก่อน
นะฮะ
เกิดขึ้นก่อนแต่ว่าผมรู้ว่าจะเอาลงก่อนหรือลงหลัง
เอ้ย
โอ้ยบรรยากาศดี
เหมาะ
เช้าเช้า
มุมโปรดนี่
นี่มุมโปรดครูเก่งแหละ
<laughs> ตื่นเช้ามา มองเห็นวิวของหมู่บ้านแล้วก็โอ้โห งามมาเพ่
อันนี้ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งเสน่ห์การแอลหน้าฝนเนาะ
ครับแม่น
ที่มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบตลอดเลย แต่กี้นี้ฟ้ายังเปิดอยู่ดีๆเนาะ
<laughs> แม่นนี่ไหลมาเอา
เดี๋ยวนี้มาแบบ เฮ้ยผมว่าเขาเกือบลืมอีกหนึ่งเรื่องนะ
นะครับ
อย่าคิดว่าหน้าฝนมาหนาว
นะฮะ
เพราะฉะนั้น ควรจะเตรียมมาตัว
นะก็
เตรียมเสื้อผ้าเตรียมผ้าห่มมาตัว <laughs> มันเย็นครับมันเย็นมันเย็นข้างบนเย็น
<laughs> มันเย็นมันเย็น
ยิ่งจังหวะช่วง ดึกๆเนาะ
อ้าวโห
มีลมมีอย่างเข้ามานี่แบบโอ้ฝนมาอีก
ฝนตกมาใหม่ๆนะ
โอ้
จะ อ่ะขอมาดูวิวตะบนหน่อยแล้วพี่
แน่
หน้ารถตู้โคโลคุง <laughs> นั่งดูวิวก็ม่วนละ <laughs>
ก็ได้อรรถรสดีเนาะครูเก่งเนาะ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอีกบรรยากาศหนึ่งจากของครูเก่ง ของครูเก่งก็อยู่ด้านล่างนี่เหมือนกัน
นะฮะ
ของครูเก่งก็จะได้บรรยากาศ ซีกของอันพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้น
ของผมนี่คือเป็นทิศทางของการมองไปตามแสง
โอ้แต่งามนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
บรรยากาศดีนะ
สุดยอด
รักเมื่อพบแล้วพลัดพราก จากกันไปนาน5 ปี มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกทีคุณจะยังไงล่ะ สำหรับผมแล้วก็ผมไม่รีรอที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งให้ได้ อย่างน้อยความรู้สึกข้างในความจริงใจ ก็ไม่ควรถูกกักขังอีกต่อไป5 ปีก่อน ผมตกหลุมรักที่นี่ด้วย3ประโยค สดใหม่ธรรมชาติ วันนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ อย่าแปลกใจหากคุณจะเห็นว่าผมมาที่นี่บ่อยๆ เพราะถ้าหากเป็นคุณ ก็ไม่น่าจะต่างจากผมเท่าไหร่หรอกนะ หรือจะลอง ลองไหมล่ะ จุดกางเต๊นท์ยะโบ่ บ้านดอยแหลม ดอยลางอำเภอแม่อายครับ